แต่งงานกับเจ้าชายนิทรานี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
คุณเป็นใคร
เป็นอย่างที่หมอดูบอกจริงๆด้วยอ่ะแต่งงานกับผู้หญิงที่เกิดวันเดียวกันน้องชายพี่จะฟื้นขึ้นมา
เรียบร้อยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่งงานกับเจ้าชายนิทรานี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเข้ากับนิ้วพอดีเป๊ะเลยสายนี้ก็สวย แจกัน ใบนี้ก็น่าจะแพงนะเนี่ย นี่พี่แอนให้สินสอดเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวยมาก กี่บาทนะเนี่ย
คุณเป็นใคร
โอ้ย
เป็นอย่างที่หมอดูบอกจริงๆด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าน้องชายพี่เนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงที่เกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเดือนเดียวกันแล้วก็เลือดกรุ๊ปเดียวกันเนี่ยน้องชายพี่จะฟื้นขึ้นมาโอ้ยพี่ดีใจจริงๆเลยอ่ะ
ผมฟื้นขึ้นมาแล้ว พี่แอนก็ไล่ผู้หญิงคนนี้กลับไปได้แล้วมั้งครับ
ไม่ได้ไอ้เพิ่งแต่งงานกันแค่วันเดียวเองแบบนี้ก็เสียชื่อครอบครัวเราหมดละสิ
แล้วพี่แอนไม่สนใจความรู้สึกของผมเหรอครับ ที่ต้องมาแต่งงานกับผู้หญิงที่ผมไม่รู้จัก
อืมเอาน่าอยู่กันไปเนี่ยเดี๋ยวก็รู้จักกันเองแหละพี่ว่านะผู้หญิงคนนี้อาจจะทำให้ชีวิตไอซ์ดีขึ้นตามที่หมอดูบอกก็ได้
กินเยอะๆนะคุณ ถึงหมอจะบอกว่าคุณปลอดภัยแล้วเนี่ย แต่ก็ยังต้องบำรุง
ไม่ต้องแกล้งมาทำดีกับผม ผมไม่ต้องการผู้หญิงหิวเงินแบบคุณ
เป็นเจ้าชายนิทราไปตั้ง2 เดือน รีบกินข้าว แล้วก็เก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นเถอะ ถึงเวลาเดี๋ยวฉันก็ไปเองแหละ
แต่ว่า
ถ้าปากมันว่างมากก็กินเข้าไปเยอะๆนะคุณ จะได้ไม่ต้องพูดอะไรให้เสียบรรยากาศในเวลากินข้าว ดูสิ มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ
นี่คุณ ใครใช้ให้คุณมานอนที่เตียงผม ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไป เราก็เป็นสามีภรรยากันแล้วนี่ ก็นอนด้วยกันก็ได้
ได้
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรอะโอ๊ยโอ๊ยฉันเจ็บนะ
ออกไป
นี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ออกไป
นี่คุณจะเปิดศึกกับฉันเหรอ
แล้วจะทำไม รับไม่ได้ก็ลุกออกไปดิ
ฉันไม่ยอมหรอก
อุ๊ย หยุดหยุด งั้นคุณก็นอนนี่แหละ แต่มีข้อแม้นะ คุณห้ามรั้นเส้นผมเด็ดขาด
ใครกันแน่ ฝันดีนะคะ คุณสามี
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อืม เช้าแล้วเหรอเนี่ย กำลังนอนอร่อยเลย
นี่คุณ คุณเอาขามากายผมทำไมเนี่ย
นี่คุณพูดดีๆนะ เมื่อคืนน่ะคุณมากอดฉันเอง ทำแล้วก็จำได้
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ผมไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
เมื่อก่อนเราเองแท้ๆทำเป็นจำไม่ได้ ร้ายนะเนี่ย ไม่อยากตื่นเลยอ่ะ กล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไร มันใหญ่จัง
นี่คุณคิดจะทำอะไร
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
คุณรู้จักไหมคำว่ามารยาทอ่ะ พ่อแม่คุณไม่สั่งสอนเหรอ ว่าอย่ามายุ่งกับของของคนอื่น
นี่คุณ ทำไมต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วยอ่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมพี่แอนต้องเอาคนแบบคุณมาแต่งงานกับผมด้วย ถ้ารู้ว่าฟื้นมาแล้วต้องแต่งงานกับผู้หญิงแบบคุณเนี่ย ผมไม่ฟื้นมาซะดีกว่า
ทำไม คนอย่างฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ ผมเกลียดผู้หญิงแบบคุณที่สุดเลย ทั้งหน้าเงินทั้งหน้ารำคาญทั้งไร้มารยาท ถ้าผมเป็นพี่แอน ผมจะไม่เสียค่าสินสอดให้คุณ แม้แต่บาทเดียวเลย
พี่ดิม พี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
คือพี่อยากมาขอเงินนุชอ่ะ นุชพอมีเงินให้พี่อีกไหม พี่ต้องเอาไปใช้หนี้อ่ะ
แล้วเงินสินสอดที่พี่ได้ไป มันไปไหนหมดอ่ะ
คือพี่เอาไปเสี่ยงโชคหมดแล้วอ่ะ นะ นุชนะ พี่ขอเงินเพิ่มหน่อยนะ
พี่ ฉันก็ให้พี่ไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ฉันไม่มีแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
นี่แกอย่าลืมดิ ถ้าเกิดแม่ฉันไม่เก็บแกมาเลี้ยงจากข้างถนนน่ะ เด็กกำพร้าแบบแก คงไม่มาถึงขนาดนี้หรอก เอาเงินมา เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
โอ๊ยพี่ดิมหนูเจ็บ
เอามา
โอ๊ย